ไปรออะไรล่ะ
Kill all sons of bitches.
ฆ่าพวกบ้านให้หมด
That's my official instructions.
นี่แหละที่คำแนะนำของฉัน กูถามจริงเนี่ยนี่ขนาดทำซับอยู่ข้างในมึงจะไปท่อง ละสระอีละอะไรพวกนี้มึงจะรู้ คนไทยอ่านรู้เรื่องเหรอ อ่าเดี๋ยวไปไปภาษาใช่ไหม
What the hell was that?
แปลภาษาไทยในไทยอีกทีหนึ่งใช่ไหม
This is some grim shit we got ourselves into. Get back, get back!
เพิ่งสังเกตสังเกตลองภาษาไทย
Who the hell puts an evac station up thirty flights of goddamn stairs?
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Maybe the helicopter.
เอานะ โค้ช
Maybe it's made of chocolate.
มาเทเฮลิคอปเตอร์อาจจะมีช็อกโกแลตอยู่ก็ได้นะ <laughs> นี่มึงแซวกู แล้วผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะ
Oh, this is not happening.
ที่กำลังรับชม คลิปไลน์นี้ย้อนหลัง นะครับสวัสดีนะครับ
This is not happening.
เวลาจะเล่นเอ่อ อ่าเดี๋ยวนะ อ่า mod วี เอส นะฮะเอ้ยไม่ใช่ mod วี เอส ดิอะไรนะ วี เอส Zombie มันต้องเล่นกับ พวกเพื่อนๆอ่า นะครับผม ถึงจะสนุกนะถ้าเขาไปแจมกับเขาเราก็สนุกนะสนุกแต่เรานะแต่คนดูอาจจะไม่สนุกก็ได้ ใคร <laughs> จะไปรู้ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะก็ไม่ค่อยได้เล่นโหมด วี เอส Zombie สักเท่าไหร่นะฮะ เพราะส่วนใหญ่ถ้าเกิดจะเล่นโหมด วี เอส Zombie เราก็จะเลือกเล่นที่แบบว่าเขาสร้างเซิร์ฟของพวกจีนมาเงี้ย <coughs> เซิร์ฟเซิร์ฟนอกอะเออ ไม่ได้เซิร์ฟเวอร์ อ่าที่เขากำหนดมาให้ ที่แบบว่าเล่นแปดคนอะไรเงี้ยเล่นฝั่งละสี่สี่ อะไรเงี้ย เล่นกันมันอาจจะน่าเบื่อสักหน่อยสำหรับผมนะ มันต้องเล่นแบบว่าโอ้โหฝั่งหนึ่งแบบเยอะๆหน่อยอะไรเงี้ย มันจะเป็นเกี่ยวกับน่าจะเป็นที่เซิร์ฟเวอร์ตรงศูนย์นู้นนะครับ ถ้าเล่นอย่างนั้นนะโอ้โหมันแน่นอนหลายคนแบบที่เคยเล่นเขาก่อนนู้นเลยก่อนที่จะ ไม่ได้เล่น นานมากนะฮะ อันนี้เล่นแบบว่าไว้ฝึก <coughs> หมดเนี้ยไอ้ tank challenge เนี่ย เอาไว้ฝึกเอ่อสู้กับแทงนะครับ ถ้าใช้มันก็ต้องเป็นเซิร์ฟเวอร์ของจีน นะเซิร์ฟเวอร์จีนมัน ก็คือ แทงมาได้เยอะแล้วสามารถ craft ปืนต่างๆได้ดีๆอ่ะ แต่จริงๆเล่นธรรมดาก็สนุกนะ ยิ่งเลือกแทงเยอะๆอย่างเงี้ยอย่างเช่นเออมันมี สิบ สิบห้า ยี่อ่ายี่สิบแล้วก็สามสิบมั้ง ก็คืออ่า normal easy normal hard อะไรเงี้ยแล้วก็ แล้วก็ยากมากก็เท่ากับสี่โหมดใช่ไหม ง่าย ง่ายปานกลางยากยากมากสี่โหมดก็จะเป็นสิบ สิบห้า ยี่สิบแล้วก็สามสิบ มั้งจะไม่ผิดนะ อยากจะเล่นยากมากอยู่นะแต่พอเล่นยากมากแล้วจะมักจะเจอกับเซิร์ฟเวอร์จีนนะส่วนใหญ่เลย ปรับที่ยากมากเจอแต่เซิร์ฟเวอร์จีน อ้าว เซิร์ฟเวอร์เฉพาะ ทดสอบใช้งาน คุณได้ถูกเตะออกจาก อะไรวะซิปอะไรเซนอะไรวะ ไม่เขียนอะไรเนี่ยเซนเซนชนเหรอ เฮ้ยมีเลมมา โอ้กลัวกลัวคนไม่รู้ว่าเรื่องจากเรื่องอะไรอ่ะ <laughs> ไม่เขียนรีซีโร่เลมเลย เอาให้มัน Predator เว้ย เดี๋ยวเราเป็น Predator คือคือ cross ใช่ไหมโอเคได้ได้ได้
Don't play with fire.
ไม่ร่วงเนาะ ไม่เก็บอ่ะ
Mm, yum.
โอ้ยมึงยิง กู
Stop that shit.
ไม่ยิงกู อ้าวออกไปแล้ว มีคนใช้ลูกซองนี่ใช่ไหมงั้นเอาสกาไปสิครับ
Check it out! Kittyland!
ขึ้นไปทำไมขึ้นไปทำไม
Witch. That there sounds like a witch.
ไม่เห็นว่าจะต้องได้ปลาแล้วโอ้
Look at that, its eyes follow you.
Mm-hmm. Ain't you cobbler? We gotta hurry.
ใช่ไหม โอ้โอ้แทงมาเหรอแทงเหรอ ได้ยินเสียงแล้วคือขึ้นมาแล้วเหรอถึงได้กดใช้อ่ะ เอ้ยไม่ถึงได้ยินถังน้ำมันอ่ะ แต่วะ ไหนวะ กูได้ยินแต่เสียงตัวอยู่ไหน พ่อจ๋าพ่อจ๋าอยู่ไหนพ่อจ๋า คือเสียงเพลงมึงมาก่อนแล้วตัวมึงอยู่ไหนล่ะ
You hear that charger?
อยู่ไหนเนี่ย โอ้ข้างหลัง กูปาดทำไมวะ อัน โอ้ยเวแล้วไงอุ้ยเกือบโดน ขาดเว้ย โอ้โหมันเปิดแล้วไปกันแล้วอ่ะโอ้โหดูที่ใส่พวกแม่งดิ จ้ารีบจ้ารีบจ้า คือไปกูลุยกับแทงแล้วก็หนีกันไปอะนะเออโอเคได้ ไม่มีปัญหาครับผมถ้าเขาเล่นกันแบบนี้ผมจัดให้ครับ ผมไม่มีปัญหาอยู่แล้วผมมา ผมสบายสบาย
Reloading! Reloading! Hunter! Reloading!
เฮ้ยเฮ้ย
Shit, we are all right.
เฮ้ยชิวๆแหม ออกไปหนึ่งนะออกไปหนึ่ง คือเขาเล่นแบบว่าทิ้งคนนะนะ ไม่มีปัญหาผมไม่มีปัญหาแต่เขาอยากเล่นแบบนี้ผมจัดให้ครับ เล่นแบบว่าไม่ห่วงคนข้างหลังนะเดี๋ยวกูจัดให้กูจะได้ไม่ต้องห่วงไงเออจะได้ลุยเลยแค่นั้นแหละ รีกันมากใช่ไหม ได้เลย ได้เด้
This is the most relaxing surgery I've ever been in.
เออได้แล้วมา
Hell no. Do not shoot me.
เคาะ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  เคาะอะไรเคาะเคาะเคาะ
Charger!
คิวใคร
Reloading!
เคาะ แม่งก่อนเลย
Ellis, damn it, you shot me.
เคาะดิเคาะดิ
Shoot the clown!
Walk of love.
Shoot it!
โอ้
Shoot this pipe, bro!
เช่
Kicked its ass.
Cover me for a sec, I gotta heal.
วู้ฮู้ กังน้ำสตาร์วู้ฮู้วู้ฮู้
All good now.
ซีไปหน่อยมั้ง มา
There's a chopper.
เฮ้ยเดี๋ยวระเบิดไฟมาดิเออได้อยู่
All right.
Oh, man,
That'll keep me tight.
a roller coaster.
มา วู้ฮู้ สนใจทำไมนะครับผม ไปแล้วคุณยังปล่อยผมผมยังสนใจทำไมฮะ
Get ready to run.
ไป
I'm hitting it.
เขารีบมาผมจัดให้ครับผม อ้าวรีบไม่ใช่เหรอ
Somebody turn off that alarm. Run on the track.
Watch out!
ถ้ารีบมาก็ ต้องจัดให้
Stay on the track, people.
หนักๆครับผม
Hit the...
อะไรอะกูเพิ่งยิงไปเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ อะไรไม่ให้ลงเฮลโหลอะไรทีนี้อยากจะคุยกูเห รอ
Ammo here. Look out!
You got your wish, Ellis. We're on a ride.
ตลกเปล่าตลกไหมเปล่า วู้ฮู้
All right.
Follow the tracks, everybody.
ทีนี้อยากคุยเหรอ
These infected do not... We have to shut down the coaster. Alarm's off.
Grabbing some frag rounds.
Watch out!
Sounds like a smoker. Safe house!
รีบนักผมจัดให้
Oh yeah, oh yeah,
นั่นหรอ
Explosive rounds here.
yeah.
เมื่อเขารีบมากผมก็จัดให้นะครับผมรีบนะ ก็คือถ้าเกิดเอ่อรีบแค่คนเดียวหรือสองคนเขาไปกันสองคนนะไม่มีปัญหาแต่ตาก่อนหน้าเนี่ยเขาไปกันหมดเลยนะทิ้งผมคนเดียว ผมจัดให้ครับผมไม่มีปัญหาเลย น่ารัก วู้ฮู้กังน้ำสไตล์เย้ ตื้อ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  เอ้ยออกไปดิรออะไรเนาะ
Reloading.
เออ รออะไรเรารีบมา รีบไม่ใช่เหรอ เอาไงเอาไงเอาไงโอ้โห ตลก ตลก
Through the bumper cars.
มองอะไรมองอะไรตั้งหนาเออ เดี๋ยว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 เมโยเดี๋ยวเมโยเดี๋ยวเมโย เฮ้ยเฮ้ยอ้อ ยิงไม่โดนยิงไม่โดน อะไร Charger อะไร Charger อะไร
Boy.
เฮ้ยหวัง เฮ้ยขอไปหมด ชักช้าเนี่ย
I can see the stadium.
พร้อมอ่ะ
Through this door.
นั่นเหรอ มา
Reloading.
Smoker อยู่ Smoker อยู่
Across the rooftops.
Hold on now, hold on now. Here you go.
Careful on these roofs.
เฮ้ยขึ้นมาใจผิด
I'm opening the gate.
ไป
Reloading.
เฮ้ยเกะกะนะ เฮ้ยอะไรลูก เฮ้ยอะไรแล้วเออ หลบ เฮ้ย เฮ้ยสำหรับผมไม่มีปัญหาหรอกแค่นี้เอง
Let's get out of the goo!
Reload.
โอ้คือกู เฮ้ย ผมไม่ได้ยินเสียง Smoker โถ หวังเกะกะ เกะกะเกะกะ วันนี้ทำไม
That shit out.
โอ้
Hey, y'all, I need some help.
โอ้ ชิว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  ก็พอเดาได้อยู่เพราะตั้งแต่เดินมาไม่เจอไม่เจอผีร้องไห้เลย แล้วก็พอจะเดาได้อยู่ว่าเจอกับตัวอะไรแน่นอนอยู่ข้างในเนี่ยมันต้องมีแน่นอนไม่แทงก็ต้องผีร้องไห้อะสองตัว มันต้องมี เป็นเบสิกของด่านนี้นะถ้าเกิดเราเดิน เล่นไปถึง wave wave นี้นะไอแคมเปญที่ห้าป่ะ เดี๋ยวมาเขียนข้างบนเนี่ยคอนเสิร์ตเนี่ยเออ วู้ฮู้ ตื้อดื้อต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 ื้อ มา
Okay, here's the plan. It's been a long time since I've seen the riders.
ไปดิ เฮ้ยฟัง
If their finale's the same, that'll signal the chopper plane. We just need to start it. Because nobody,
เฮ้ยขวาง
and I mean nobody, has a free.
เกะกะนะ
These zombies better be ready to rock.
วู้ฮู้
Weapons over here!
สวัสดีครับรออะไร เออ
This is gonna be good.
เฮ้ยไปอยู่ที่ดีกว่า เฮ้ยของมันไม่เก็บอ่ะ <laughs> ของกูทำไมไม่เก็บ เอ้าใครโดนอะไรนะ
Jockey!
ไปไป
Molotov out!
เฮ้ย โอ้ดูว่าทะลุไม้ <laughs> กูปาลงไปไม่ไม่ทะลุไม้เหรอวะ เฮ้ยเสียงแข็งเหรอ
Molotov!
เฮ้ยปาตรงนี้ไปดิแม่ดักประตูไป เปลี่ยนที่ผมเปลี่ยนที่ เฮ้ยเฮ้ยอะไร เฮ้ยยิงให้หมดไปแม่ของเถิง ไม่กรึบ ว่าไง <coughs> มาไงพ่อจ๋าพ่อจ๋ามาไหมครับพ่อจ๋าพ่อจ๋า
That one's mine.
อ้าวสวยไปหนึ่ง โอชาดาคงจะขึ้นถึงกับพ่อเจ้ย
It's like we're roadies for the Midnight Riders.
ไม่ยากไม่ยากสบายสบาย เฮ้ยกำลังสไตล์ซะหน่อยแม่ Charger นะวะ เฮ้ย ไปไป
Rocket out!
กระสุนหมดเราก็ไม่ติดอยู่แล้วแม่ เอาล่ะพ่อจ๋าพ่อจ๋า อู้น่ะลอยไปนู่นแล้ว ไปพ่อโอ้ยเรา <laughs> งั้นเหรอพ่อจ๋าพ่อจ๋า เฮ้ยนะ
Should have taught this class.
เอาละ คุณคอปเตอร์จะมาทางไหนครับ chopper คอปเปอร์ ทางไหนทางนู้นโอ้ยสบายสบายครับผม วู้ฮู้ รออะไรครับผมขึ้นสิ โอ้ยไม่เรียกไม่เรียกว่าไม่เรียกว่าไอ้นี่หรอก เรียกว่า easy ฮะ easy โถ่เอ้ย เฉยเฉยเฉย